รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ1วัน1เคล็ดลับผมพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ กระดาษติดนะครับ หรือว่าดึงกระดาษขึ้นไปแล้วนะครับ ไปติดอยู่ในเครื่องนะครับของ DCP T310 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการเป็นยังไงนะครับ
Let's go.
โอเคนะครับ ในเรื่องของอาการก็หลังจากที่เรากดตรงนี้นะครับ กระดาษกดนะครับ ถ่ายเอกสารนะครับ กระดาษมันจะขึ้นมาติดอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์คำว่า paper jam นะครับ ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยจะขึ้นคำว่า paper jam นะครับ แล้วก็มันดึงกระดาษขึ้นมาแล้วมาติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราได้ทำการนะครับ ถอดนะครับ หรือทำการ ปิดเครื่องนะครับ เพื่อทำการไม่ให้กระแสไฟมันไหลเข้าไปสู่ในตัวเครื่อง เพื่อเวลาเราซ่อมเนี่ยจะได้ไม่ดูดนะครับ โอเคครับ วิธีการดึงกระดาษนะครับ มีอยู่2กรณีเอ้ย3วิธีนะครับ 1ก็คือเราเอาตัวถาดข้างล่างนี้ออกนะครับ แล้วก็ส่องลงไปข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงกระดาษตรงนี้ออกนะครับ กับ2ก็คือ เรามาที่ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ช่องสแกนเนอร์เนี่ยนะครับ เปิดขึ้นแล้วเราก็มาดึงกระดาษออกตรงนี้ 3นะครับ มาที่ด้านหลัง ของเจ้าตัวเครื่อง นะครับ แล้วก็กด2ตัวนี้ นะครับ ดันลง นะครับ เห็นกระดาษก็ดึงกระดาษออกนะครับ นี่เห็นไหม มันมีอยู่3วิธีนะครับ ในเรื่องของการดึงออก เนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เราก็แค่ มาทำการ ดูว่ามีเศษอะไรติดค้างอยู่ตรงนี้ไหม นะครับ หรือ 2 ก็คือ เราจะใช้เป็นตัวเป่าลมอย่างเงี้ยนะครับ เป่าเศษ ที่มันตกค้างอยู่ข้างในออกนะครับ ด้านล่างด้วย เป่าด้านล่างนี้ด้วย ในกรณีที่เราเป่านะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นเศษฝุ่นหรือเศษอะไรที่มันตกค้างอยู่ในตัวเครื่องนะครับ มันก็จะปลิวออกนะครับ ตัวที่3ก็คือเป่าด้านหลังด้วย ก็ในการเป่าก็ไม่ต้องใช้ลมแรงนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ลมแรงอาจจะเกิด ความเสียหายให้กับตัวพลาสติกที่มันเป็นเบาบางด้วยเนาะ ต่อมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่เจ้าตัว ลูกกลิ้ง หรือว่าตัวดึงกระดาษนั่นเองนะครับ ที่เวลามันดึงจากข้างล่างเป็นเซ็นเซอร์เตะขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นตัวลูกกลิ้งตัวนี้เป็นตัวลำเลียงกระดาษขึ้นมาเพื่อจะให้ตัว กระดาษนั้นหมุนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากจะให้เอา พวกสเปรย์อเนกประสงค์หรือว่าพวกน้ำมันหยอดจักรอะไรเงี้ยนะครับ มาทำการใส่หน่อยนะครับ เพื่อจะให้มันหมุนได้สะดวกขึ้น นะครับ 2 เราอาจจะใช้ในส่วนของเจ้าตัว พวกน้ำยา ล้างทำความสะอาด น้ำยาเช็ดกระจกอะไรเงี้ยนะครับ ใส่ผ้านะ ใส่ผ้า อย่างเงี้ยนะครับ ให้มัน เปียกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดทำความสะอาดล้างตรงนี้ นะ เช็ดออกเลยครับ พวกคราบอะไรต่างๆที่มันเป็นแบบขี้เกลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาด เนี่ยครับ พวก อะไรที่เป็นคราบหมึกคราบอะไรเงี้ยนะครับ เช็ดออกให้หมด เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลามันมีเศษมีอะไรตกค้างหรือว่าไปอุดร่องที่เป็นตัวลำเลียงกระดาษเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวกระดาษเนี่ยนะครับลำเลียงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่มีอะไรไป อุดร่องไว้เพื่อ เวลากระดาษมันขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไม่เกิด error นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วมันจะใช้งานได้ไหม นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ให้เราได้ทำการเอามือเนี่ยหมุนตัวลูกกลิ้งนี้ดู นะครับ ถ้าเกิดลูกกลิ้งนี้หมุนนะครับ ไอตัวข้างล่างหมุนตาม นะครับ เนี่ยเห็นไหมลูกกลิ้งตัวสีขาวถ้ามันหมุนตามอย่างเงี้ยแปลว่าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราหมุนและลูกกลิ้งหมุนอยู่ แต่ว่าตัวขาวๆไม่หมุนเลยนะครับ ในกรณีนี้บอกเลยว่ากระดาษติดแน่นอน นะ โอเค ถือว่าเราทำการ ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรติดค้างละเป่าก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าไปที่เดิม นะครับปิด ฝาลง ปิดด้านหลังนะครับด้านหลังจะปิด2ข้างสองตัวนะครับก็คือด้านล่าง1แล้วก็2นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก ให้เครื่องทำงานปกติ แล้วทำการ ทดสอบถ่ายเอกสารดูนะครับ โอเค ถ่ายได้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าการแก้ไขปัญหานะครับ1ก็คือเครื่องดึงนะครับมาแล้วมาติดอยู่ที่ตัวกลางเครื่องกับ2ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือกระดาษติดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูเคล็ดลับวิธีการทำเองง่ายๆแบบไม่ต้องเสียเงินให้ช่างนะครับหรือว่าไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการยกเครื่องเข้าไปหาร้านเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรานะครับ ประหยัดเวลาประหยัดเงินแล้วก็ได้ความรู้ไปในตัวด้วยเนาะโอเคครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.